สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็น วันอังคารที่ 22 เดือนเก้าปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว สินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมครับผม พร้อม รายละเอียดสินค้า ใหม่ๆครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งกับผม เดี๋ยวสิพาไปชมรายละเอียด สินค้าใหม่ๆกันต่อ นี่ฮะ นี่ก็เป็นชุดดักนกกวักครับผม ชุดดักนกกวัก ชุดละ 1,100 บาท ค่าจัดส่งด่วน 100 บาท นี่ฮะ เบ็ดเสร็จแล้วรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 1,200 บาทครับผม นี่ส่วน memory ก็อยู่ในลำโพงนี่นะครับผม ตัวนี้ทางค่ายใส่ให้เลย นี่ฮะ เป็นกระเป๋าไกต่อครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็ รายละเอียดสินค้าท่านก็ตามภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับ นี่ก็เป็นหุ่นยางนกอีลุ่มครับผม เป็น ชุดดักนกกวัก เพิ่มด้วยนกกวักแล้วก็คลื่นแขวนครับผม นี่ก็เป็น รายละเอียดคร่าวๆครับผมก็เดี๋ยวสิพามาชม รายละเอียดใหม่ๆครับ เนี่ย เป็น หุ่นยางนกกวักนกอีลุ่มคลื่นแขวนครับผม สำหรับลูกค้าที่ เนี่ยฮะเบิ่งรายละเอียดชมรายละเอียดที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ เนี่ยลงรายละเอียดให้ชมทางช่อง YouTube ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD มีเปิดขายแยกชิ้นและ ครบชุดครับผมสนใจแบบใดก็ทักเข้ามาได้ครับ ตัวนี้ก็หุ่นยางนกอีลุ่มกำลังสิเสร็จครับผม เป็นรายละเอียด หน้าร้านขายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ครับผมสำหรับท่านที่ ขาดเหลืออุปกรณ์ ทักเข้ามาได้ครับผม ส่วน คืนลักดักพังก้อนก็7 บ่วงครับผมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7เนี่ยเป็นหลักละ7บ่วงครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียโอกาสทางค่ายเซียนคลื่นก็เฮ็ดหลักละ7บ่วงครับผม เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดคลื่นผีเสื้อครับผมนี่คลื่นผีเสื้อ30บ่วง 15 ลัก 30 บ่วงครับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน เดี๋ยวพามาชมกันแบบไกลๆแบบชัดเจนเลยครับผม นี่ครับ เป็นห่วงทองเหลืองครับผมสายหนา PE ต่อแบบล็อกครับ ส่วนคลื่นแขวนกับ41 บ่วง พร้อมด้วยลังเก็บรวมส่งแถมกระดิ่ง2อันตัวนี้400 บาทครับผม ความยาวอยู่ที่4 เมตรกว่าครับนี่ฮะความยาวนี่ เหลือเฟือครับผม สำหรับเอ็นทำคลื่นแขวนคลื่นลักคลื่นดักพังพรหรือว่าจะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ทักเข้ามาได้ครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ 4-5 พันตัว เป็น ห่วงไก่ครับเบอร์16ห่วงทองเหลืองห่วงไก่เบอร์16ตัวละ1 บาทครับผมนี่คือถุงละ100ตัว ครับแล้วแต่สิสั่งกับผม50 60มีเปิดขายให้ ถูกแบบถูกราคาครับผม ห่วงไก่นี่ตัวละ1 บาท ส่วนห่วงนกเนี่ย100ตัวกับ80 บาทครับผม นี่ความใหญ่ก็เป็นตะปู3อ่วนครับผม สำหรับท่านที่ ขาดเหลือสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับสำหรับท่านที่อยากเทรดเองนะฮะ ขาดเหลืออุปกรณ์ก็ ติดต่อขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์เข้ามาได้ครับผม เนี่ยสินค้าที่อยู่ข้างหน้าท่านตอนนี้ก็สิจัดส่งในรอบเสาร์วันอังคารครับผม ก็เป็นบริการเก็บปลายทาง พนักงานที่จัดส่งถึงที่ครับผม เป็น รายละเอียด ในวันอังคารที่ 22 เดือนเก่าปี 63 ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ มารีวิวให้ได้ชมกันเรื่อยๆครับผมมารีวิวแจ้งลูกค้า ให้ได้เบิ่งได้เห็น สินค้ากันตามวันที่ครับผมก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ก็เป็นรายละเอียดสั้นๆก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนานาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ